สวัสดีครับผม tux muay thai สวัสดีครับอาจารย์หน่อย
สวัสดีครับ
เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกวันลุมพินีวันศุกร์ที่ สิบสอง นี้นะฮะ
ครับ
คู่เอกนะฮะที่ผมต้องการวิเคราะห์วิจารณ์เลยคือ พันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ ยอดนักมวยสามพศ
ครับ
กับ เจ้าฉงหยางจอมยุทธจากยอดเขาคุนลุนนะครับจากประเทศจีน คือการมาชกกติกาคิกบ็อกซิ่งของพันธุ์พยัคฆ์เนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของตำนาน
ครับ
ที่ตายแล้วกลับมาฟื้นใหม่อย่างพันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ เพราะว่านักมวยสายฝีมือต่อยแบบห้ายกเนี่ยเขาจะมีความเก่งในการหลบหลีกอาวุธแบบนวม
ครับ
เตะเก็บคะแนนต่อยเก็บคะแนนอะไรเงี้ย แล้วการป้องกันอาวุธที่คู่ต่อสู้แบบสวมนวมเนี่ยก็จะป้องกันได้ดีกว่า Open Finger
ครับ
นะดูอย่างลำน้ำมูลเล็กใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่ดีของพันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์
ครับ
ผมหวังว่าเป็นหวังว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าพันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์เป็นนักมวยฝีมือออกอาวุธเก็บแต้มเก็บคะแนนได้ดีนะครับอาจจะเหมาะกับสายคิกบ็อกซิ่งถ้าไฟนี้เอาชนะนักมวยจากยอดเขาคุนลุ้นได้เนี่ยโอ้โหอนาคตเปิดกว้างเลย
ครับ
เขาอาจจะเปลี่ยนสายมามุ่งมั่นทางสายคิกบ็อกซิ่งไปเลยเพราะว่าอย่างพันธุ์พยัคฆ์เนี่ยบอกเลยไม่ได้ดูถูกเขานะถ้าเขายังมุ่งมั่นต่อยสายมวยไทยเนี่ยรอดไหม
ไม่รอดครับ
ไม่รอดแน่นอนเราต้องเอาความจริงมาพูดนะเพราะว่าคางเขาอ่อนมาก
ครับ
แล้วแรงปะทะอะไรต่างๆเนี่ยสู้ฝรั่งไม่ได้เลยดังนั้นถ้าต่อยแบบกติกาคิกต่อยกติกามวยไทยเนี่ยแบบ Open Finger เนี่ยพันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ไม่รอดแน่นอนและโอกาสที่จะเติบโตไประดับสูงๆเนี่ยเป็นไปได้ยากมาก
ยาก ครับ
แต่ถ้าพันธุ์พยัคฆ์มุ่งมั่นต่อยกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยอาจจะเป็น ทางเลือกที่ดีสำหรับตัวเขาเพราะว่าเป็นนวมแบบสวมนวมเหมือนมวยห้ายกนะครับและอาวุธอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันก็ คุ้นเคยมากกว่า Open Finger นะการต่อยการชกอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะทำให้พันธุ์พยัคฆ์เนี่ยปรับตัวได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
และดีกว่าการต่อยแบบ Open Finger แบบมวยไทยสามยกใช่ไหมครับ ก็ไฟนี้ผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะเราต้องดูเกมไฟแรกของเขาก่อนว่าภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งของพันธุ์พยัคฆ์ในรายการวันลุมพินีเนี่ยเขาจะชกได้ดีไหม
ครับ
แล้วก็จะมีรูปแบบการออกอาวุธออกหมัดให้ถูกต้องตามกติกาคิกบ็อกซิ่งหรือเปล่าเราก็ต้องไปดูว่าการทำการบ้านการฝึกซ้อมของพันธุ์พยัคฆ์และทีมงานได้วางแผนการเรียนรู้การชกแบบกติกาคิกบ็อกซิ่งหรือเปล่า
ครับ
ถ้าทีมงานวางแผนมาดีและก็ฝึกซ้อมมาดีในภายในในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยผมเชื่อว่าพันธุ์พยัคฆ์มีโอกาสชนะสูง
ครับ
เพราะว่าเขาเขาหุ่นสูงยาวไม่ได้เป็นรองชาวต่างชาติอยู่แล้ว ก็มาส่งกำลังใจให้กับไอ้ขาวพันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์นะได้กลับมา สู่ความยิ่งใหญ่ในสายกติกาคิกบ็อกซิ่งใช่ไหมอาจารย์ออย
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้อาจารย์ออยคิดว่าใครชนะ
ผมว่าน่าจะพันพยัคฆ์ครับ แต่ผมก็ชอบพันพยัคฆ์อยู่นะครับ เพราะว่าการเตะการอะไร footwork พันพยัคฆ์ดีอยู่แล้วครับ
ใช้ได้
ใช่ครับ
ใช่เหลือแค่การปรับตัวให้เข้ากับกติกา
ใช่ครับ
คิกบ็อกซิ่งก็ประมาณนี้นะสำหรับพันธุ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์นะครับก็เอาใจช่วยนะฮะ
ครับ
ผม tux muay thai ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ